เด็กชายคนนี้ถูกล้อแค่เพราะเขาไม่เหมือนใคร ในห้องแต่งตัวเล็กๆของโรงเรียน ปาย เด็กชายตัวเล็กที่ชอบศิลปะ ยืนมองกระจกเงียบๆ เขาหยิบผ้าพันคอสีชมพูขึ้นมาลองโพกเล่น แต่ทันใดนั้น เพื่อนบางคนเดินเข้ามาแล้วหัวเราะ
<laughs> ปาย นายใส่ของผู้หญิงทำไมอะ
ปายหน้าแดง รีบถอดผ้าออก วางลงข้างตัว ในใจเขารู้สึกเหมือนกระจกตรงหน้ากำลังมองด้วยสายตาเศร้าๆ ครูศิลปะเดินเข้ามา ยิ้มบางๆ หยิบผ้าผืนนั้นขึ้น แล้วยื่นคืนให้เขา
ปาย รู้ไหมลูก กระจกไม่เคยบอกว่าเราเป็นใคร มันแค่สะท้อนให้เราเห็นคนที่กล้ามองตัวเองเท่านั้น
ปายมองผ้าสีชมพูในมือ แล้วค่อยๆพันกลับรอบคอ คราวนี้เขาเงยหน้ามองกระจกอีกครั้ง เงาในนั้นยิ้มกลับมา และยิ้มที่อบอุ่นกว่าเดิม บางที การยอมรับตัวเอง คือรอยยิ้มที่สวยที่สุดในโลก